สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายสิรีวิว ยายสิไปกรุงเทพฯ มื้อนี้ บ่าย 2 เนาะพี่น้องเนาะ ยายสิไปหาลูกสาว หาหมู่ ไปหาหมู่น้องสาว พี่สาว หลานสาว ไปเปิดหูเปิดตาแหน่เนาะพี่น้อง มายายกำลังเตรียมตัวจะออกเดินทาง <laughs> แฟนคลับสุผู้สุคน ขอเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ยายรักพี่น้องเด้อจ้าเด้อ สุผู้สุคนจ้า ไป บัดนี้ยายก็สิไปขี่รถพี่สาวเด้อจ้าเด้อ ขี่รถพี่สาว ยายบัตรเพิ่นมาฮับเอาหลานพ่อกัด แล้วก็สิไปนำเพิ่น <laughs> ไปบัดนี้
ไป ไป ไป
ยายสิถ่ายรีวิวของฝาก นี่ มีปลา มีหยังทุกที่ยายหามาเนี่ยจ้า นี่ ใส่กระติกไป พี่น้อง ข้าวสารพี่สาว เอาไปฝากน้องสาวเพิ่น น้องสาวเพิ่นอยู่กรุงเทพฯนะจ๊ะเนาะ
ตอบักม่วงพี่น้อง
เออ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่พี่น้อง นี่ ตอยบักม่วง เห็นบ่พี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเอาในยายกับ อันนี้เด้อ อยู่ไกลแถวอุดมสุข <laughs> เออ
แตกเลย
แตกหมด <laughs> อ่ะ จุก แตกก็แตก แตกก็ไปกิน หนูบ่ได้ไปขายดอกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอาไปหลายคักเลย โอ้ย เออ พู้น เดี๋ยวพู้นก็ป้อนข้าวหลามก่อนจะสิได้ไปเนาะหลานเนาะ <laughs> เข้ากรุงเทพฯ อี
คำใหญ่ๆ เลย
กี่คำใหญ่ๆ ให้อ้วนๆ
แข็งเลย
ม่วงถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่
แน่
อ๋อ
ของใส่สิบ่ไปซื้อเอาบ่ตัด
โอ้ พี่น้องกำลังจะเก็บขึ้น
ให้เหลืออูอยู่ดิ
เออ ไปลูกไป เออ
เข็นออกหมู่บ้าน
หลานเว้ย ยาย มีอันเดียว บัดนี้นอกนั้นมีแต่ของหลาน
นี่เอาแหย่ลงนี่ นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่ครับ
เรียบร้อยแล้วบัดนี้ พี่น้อง ขนมาใส่ พุ่น เอาตัวพุ่น เอาห่อข้าวเขาไปไว้ละติ พุ่นแล้วพุ่น เอาแล้วมาพุ่น ลงเสื้อลงผ้าได้ เอา
นี่แม่
ไป รถ รักสมรักษา แล้วก็ติดตามคลิปได้ต่อไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไป ขอเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ ยายไปเที่ยวก่อนจ้า <laughs> บ๊ายบายเด้อตาทอง จุ๊บๆ
จ้า
ยายรีวิวสิไปกรุงเทพฯไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย เอาเท้า